ขอน้อมกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องธรรมดี สายกลางแห่งธรรมะ ในวันนี้กระผมจะขอนำท่านผู้ฟังมาทำความรู้จักกับท้าวเวสสุวรรณให้มากขึ้น พร้อมคาถาวิธีการบูชา และข้อห้ามที่สำคัญในการบูชาท้าวเวสสุวรรณ หากทำได้ตามคำแนะนำการบูชาก็จะให้ผลอย่างแท้จริง ส่งผลให้เรามีความเจริญก้าวหน้า มีความสุข และร่ำรวยเพียบพร้อมไปด้วยเงินทองอย่างแน่นอนครับ ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร ซึ่งบางตำนานก็มีความแตกต่างกันไป ท้าวเวสสุวรรณนั้นส่วนมากจะพบเห็นในรูปลักษณะของยักษ์ยืนถือไม้เท้าเป็นรูปกระบองกันซะส่วนใหญ่ แต่แท้ที่จริงแล้วยังมีรูปเคารพของท่านในรูปของชายนั่งท่ามหาราชลีลา มีลักษณะโดดเด่นคือพระอุระพลุยอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีกล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณยังมีกายสีเขียว สันฐานสูงสองคาวุตประมาณสองร้อยเส้น มีอาวุธเป็นกระบอง มีพาหนะ ช้าง ม้า รถ บางทีปราสาท อาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาค ดำรงอิสริยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์ มีบริวารแสนโกฏถือโล่แก้วประพาน หอกทอง ตำนานความเชื่อเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณ ตำรากล่าวว่าเป็นเทพเจ้าองค์เดียวกันกับเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะของทางจีน หรือทางอินเดียเรียกว่าท้าวกุเวน ถ้าในพระพุทธศาสนาจะเรียกว่าท้าวไพศพ เป็นอธิบดีแห่งอสูร หรือเจ้าแห่งพูดผีปีศาจทั้งหลาย เป็นหนึ่งในท้าวจาตุมหาราช ผู้ครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา และเป็นผู้ยิ่งใหญ่ หรือเป็นหัวหน้าบรรดาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ปกครองทางทิศเหนือ มีอสูร รากษส และพูดผีปีศาจเป็นบริวาร ว่ากันว่าอาณาจักรที่ท้าวเวสสุวรรณปกครองนั้นใหญ่มหาศาลมาก นอกจากท้าวเวสสุวรรณก็ยังมีพระอินทร์หรือท้าวทัตตรสปกครองโลกด้านทิศตะวันออก พระยมหรือท้าววิรุฬหกปกครองโลกด้านทิศใต้ และพระวรุณหรือท้าววิรูปักษ์ปกครองโลกด้านทิศตะวันตก ตามตำนานทางพุทธศาสนาเชื่อกันว่าในอดีตชาติท่านเคยเป็นพราหมณ์ที่ใจบุญ ท่านเปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนร่ำรวย และมักจะบริจาคเงินทองให้แก่ผู้ยากไร้ ด้วยบุญกุศลที่ท่านบำเพ็ญมา พระพรหมและพระอิศวรจึงให้พรความเป็นอมตะแก่ท่าน เป็นเจ้าของแห่งทรัพย์สมบัติทั่วปฐพี และเป็นเทพแห่งความร่ำรวย ดังนั้นผู้คนจึงนิยมกราบไหว้บูชาท่าน และยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เชื่อกันว่าท่านเคยเป็นกษัตริย์ครองกรุงราชคฤห์ มีพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสาร เป็นพระสหายของเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุเป็นโสดาบัน และได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าเข้าประทับ จึงเป็นอานิสงส์ให้ได้วิหารอันสวยงาม รวมถึงทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ในขณะที่บางตำราก็ว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ อย่างไรก็ตามบางอย่างไม่อาจจะสามารถพิสูจน์หาข้อเท็จจริงได้ หรือสุดแล้วแต่จะเชื่อในเรื่องใด สิ่งสำคัญก็คือผู้คนให้ความเคารพศรัทธาและนับถือท่านเป็นจำนวนมาก เนื่องจากความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั่นเอง ดังนั้นในปัจจุบันเราจึงมักเห็นผู้คนนิยมกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณกัน รวมถึงพกรูปของท่านติดตัวไว้เพื่อกราบไหว้บูชาหรือขอพรกันด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และช่วยให้รอดพ้นจากภัยอันตรายนั่นเอง หากพูดถึงท้าวเวสสุวรรณแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเติบโตมาพร้อมกับความทรงจำเกี่ยวกับท่านในวัยเด็ก เนื่องจากตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว คนไทยนิยมนำผ้ายันรูปยักษ์ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็ก เพื่อกันพูดผีวิญญาณ รวมถึงสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ให้มารังควานเด็ก นอกจากนี้ยังใช้ผ้ายันรูปท้าวเวสสุวรรณสลักรูปท้าวเวสสุวรรณลงในตะกรุด หรือสลักรูปท้าวเวสสุวรรณไว้บนมีดสัปเหร่อเพื่อเป็นการสะกดวิญญาณ และกล่าวกันว่าผู้มีอาชีพสัปเหร่อหรือมีอาชีพประหารชีวิตนักโทษ มักพกพารูปท้าวเวสสุวรรณสำหรับของคอเพื่อเป็นเครื่องรางของขลัง เพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งเจ้าอสูรทำหน้าที่ปกครองยักษ์ พูดผีปีศาจ ทั้งยังปกป้องคุ้มครอง ดูแลโลกมนุษย์ เป็นผู้รักษาสมบัติเทวโลก จึงทำให้ท้าวเวสสุวรรณเป็นมหาเทพแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย รวมถึงความเชื่อเรื่องบันดาลความร่ำรวย บ้านใดมีติดตัว ติดบ้านไว้ และหมั่นบูชาเป็นประจำแล้ว ท่านท้าวเวสสุวรรณจะช่วยป้องกันภัยต่างๆ และบันดาลทรัพย์ให้ร่ำรวย ในตำราโบราณได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดต้องการความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนาสูงสุดทางมหาเศรษฐี มีทรัพย์ ลาภยศ สรรเสริญสุข ไหลมาไม่ขาดสาย และกำจัดพูดผีปีศาจ สิ่งอัปมงคลไม่ให้เข้ามารบกวน และช่วยบันดาลโชคลาภโภคทรัพย์ ก็ให้บูชาท้าวเวสสุวรรณนี่แหละครับ เมื่อได้ทราบประวัติความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามารู้จักวิธีการสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณกันบ้างนะครับ การบูชาท้าวเวสสุวรรณสามารถบนบานศาลกล่าวกับท้าวเวสสุวรรณได้เองที่บ้าน ถ้ามีผ้ายันหรือองค์ลอย หรือก่อนออกเดินทางไปไหนมาไหน เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางก็ภาวนาคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณได้เช่นกันครับ ในการสักการะบูชาเพื่อขอพรใดๆเป็นพิเศษจากท้าวเวสสุวรรณให้ทำในวันขึ้นสิบห้าค่ำ แต่บางคนที่มีความศรัทธามาก เขาก็จะบูชากันทุกวันอยู่แล้วได้เช่นกันก่อนจะบูชาควรอาบน้ำชำระร่างกาย แต่งกายให้สะอาดสุภาพ จากนั้นจุดธูปเก้าดอก พร้อมดอกกุหลาบแดงเก้าดอก หรือหนึ่งพวง หากไม่มีดอกไม้หรือติดขัดอะไรให้บอกกล่าวท่านก็ได้ ท่านคงไม่ว่าอะไรเพื่อความสบายใจ บางคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ยามไม่มีก็ไม่มีจริงๆ หาไม่ได้จริงๆ บางคนเงินติดกระเป๋าร้อยเดียวก็ยังไม่มี เสร็จแล้วตั้งนะโมสามจบระลึกถึงคุณบิดา มารดา และครูบาอาจารย์ บุญที่เคยได้กระทำมา แล้วสวดบทบูชาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบ และตั้งจิตอธิษฐานเพื่อขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ มีดังนี้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตาภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
ถ้าอยากให้การสวดมนต์เกิดผลมากขึ้นให้สมาทานศีลห้า สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พาหุง ชินบัญชรก่อน แล้วตามด้วยคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบ ก็จะยิ่งเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตมากขึ้นไปอีกครับ และต่อจากนี้มาทำความรู้จักสี่ข้อห้ามการบูชาท้าวเวสสุวรรณ เมื่อเรารู้เกี่ยวกับการบูชาท้าวเวสสุวรรณกันไปแล้ว ทั้งตำนานของท้าวเวสสุวรรณ คาถาบูชาและวิธีบูชาแต่ใช่ว่าการบูชาจะทำเพียงแค่นั้นแล้วจะได้ผล เพราะที่แท้จริงแล้วการบูชาท้าวเวสสุวรรณข้อห้ามก็มีเช่นเดียวกันครับ เงื่อนไขที่เป็นข้อห้ามการบูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อให้การบูชานั้นได้ผลอย่างแท้จริง มีกล่าวไว้ดังนี้ครับ หนึ่ง ห้ามประพฤติตนในทางไม่ดีผิดศีลห้า อันได้แก่การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การลักขโมยทรัพย์ การผิดลูกผิดเมียผู้อื่น การพูดเท็จยุแยงให้ชาวบ้านทะเลาะกันและการดื่มสุราของมึนเมา เพราะหากกระทำแล้วล่ะก็การบูชานั้นจะไม่ได้ผล ดังนั้นเราควรจะต้องรักษาศีลห้าให้ได้ สอง ไม่กระทำตนเป็นผู้ทำลายศาสนาไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมเช่นการยุยงหรือส่งเสริมให้ผู้อื่นหมดสิ้นความศรัทธาต่อศาสนา สาม ไม่ประกอบอาชีพที่ไม่สุจริตเอารัดเอาเปรียบหรือฉ้อโกงผู้อื่น สี่ ไม่กระทำตนเป็นผู้เห็นแก่ตัวขาดน้ำใจและการให้ทาน หากใครที่ได้บูชาท้าวเวสสุวรรณทั้งในรูปแบบของการไหว้และการไม่กระทำพฤติกรรมตามข้อห้ามการบูชาท้าวเวสสุวรรณข้างต้นไปด้วยกันแล้วล่ะก็การบูชาก็จะได้ผลอย่างแท้จริงส่งผลให้เรามีความเจริญก้าวหน้ามีความสุขและร่ำรวยเพียบพร้อมไปด้วยเงินทองอย่างแน่นอนครับ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวธรรมะดีๆมาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ